ไอ้จัดไอ้จัดกูเอ็มแตกไอ้จัดกูเอ็มแตก เฮีย เฮียเอ็มแตกเฮียเอ็มแตกครั้งแรกเลยสัตว์ครั้งแรกเลยเฮีย UDES สิบสี่ ห้ารถถังกลางซุ่มยิง tier แปดของสวีเดน อำนาจการยิงความเสียหายเฉลี่ยต่อนัด สามร้อยหกสิบ อัตราการเจาะเกราะลูกธรรมดา สองร้อยสิบเจ็ด ลูกทอง สองร้อยห้าสิบสาม ความเร็วกระสุนลูกธรรมดา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ลูกทอง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เวลาบรรจุกระสุนณปัจจุบัน เก้าจุดเก้าหนึ่ง ความเร็วในการหมุนป้อมปืน สี่สิบจุดแปด มุมกดลบ สิบสอง มุมเงย ยี่สิบหก เวลาเล็ง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า วินาที การเบี่ยงเบนกระสุนที่ หนึ่งร้อย เมตร ศูนย์จุดสามหก โอ้โห มากกว่า ร้อย เมตรนี่กูไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่ว่า ร้อย เมตรต้อง ศูนย์จุดสามหก ความเสียหายเฉลี่ยต่อนาที สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กันเลยทีเดียว การอยู่รอดครับความทนทาน หนึ่งพันสี่ร้อย เกราะตัวถังด้านหน้า สามสิบห้า ด้านข้าง สามสิบห้า ด้านหลัง สิบ เกราะป้อมปืนด้านหน้า หกสิบหก ด้านข้าง สามสิบ ด้านหลัง ยี่สิบ ความคล่องตัวกำลังเครื่องยนต์ สี่ร้อยเก้าสิบ แรงม้ากำลังจำเพาะ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ความเร็วสูงสุด ห้าสิบห้า ถอยหลัง ยี่สิบ ความเร็วในการหมุนตัว สี่สิบแปด การซ่อนตัว สามสิบสองจุดศูนย์เก้า เวลาหยุดนิ่ง เวลายิงจะเหลือ หกจุดสามห้า เวลาเคลื่อนที่ ยี่สิบสี่จุดแปดสอง เคลื่อนที่ไปด้วยยิงไปด้วย สี่จุดเก้าหนึ่ง การตรวจจับระยะมองเห็น สามร้อยเก้าสิบแปด ณ ตอนนี้ แล้วก็ระยะสัญญาณวิทยุ แปดร้อยหกสิบแปด อุปกรณ์ที่เอาไปก็คือกลไกการหมุนรุ่นปรับปรุงชั้นหนึ่ง เครื่องป้อนกระสุนชั้นสอง และรางขับปืนรุ่นปรับปรุงขั้นหนึ่ง ยุทธปัจจัยที่เอาไปก็คือชุดเครื่องมือเล็กปฐมพยาบาลเล็ก และก็อุปกรณ์ดับเพลิงอัตโนมัตินะครับ ส่วน skill พลรถตอนนี้มีด้วยกันสองแถวนั่นก็คือแถวแรกก็คือพี่น้องร่วมรบและอันที่สองกำลัง up อยู่ก็คือ skill พรางนั่นเอง สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง Chili Kaz และตอนนี้เราอยู่ในเกม World of Tanks Road to UDES สิบห้าทับสิบหก นั่นเองนะจ๊ะ เอาล่ะคุณผู้ชมทุกท่านครับ ไม่พูดพลาไม่มากมาย ไม่สาธยายมากความครับเราตามไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ารถถังคันนี้มันมีดีตามฉลากยาโมไว้หรือเปล่าหรือว่ามันจะตายเปล่าแบบไร้ค่าแล้วเราไปกันเลยจ้าออกรบ และในตาแรกครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เกมได้พาเรามาอยู่กันใน map หมู่บ้านทะเลสาบนะจ๊ะซึ่งเป็นห้อง tier แปดล้วนๆเพียวๆเลยดีกว่าเจอ tier สิบแล้ววะเฮ้ยอันดับแรกเนี่ยผมจะมาจอดรอตรงนี้ก่อนเลยเพื่อดักตบรถถังเบานะเออจะทำการสกัดดาวรุ่งเลย รอสักแป๊บเดี๋ยวเขาก็มาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหนั่นไงมาแล้วโอ้โหไม่ร้อยไม่เยอะไม่ชักช้าให้ลีลาเข้ามาให้เรายิงโอ้โหสามร้อยแปดสิบห้าตายห่าไปที่เรียบร้อยแล้วกูก็ไฟติดเฮ้ยกูถอยแป๊บนึงอย่านะทีหกเก้าอย่านะเอออย่างนั้นแหละเอาไปแดกอีกนัดนึงโอ้โหขออนุญาตถอยหน่อยนะปริดัน ขออนุญาตเบียดหน่อยได้มาสามร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็ตัด track assist ไปด้วยโอ้โห โคตรหวานเจี๊ยบเลยเมื่อกี้นี้โอเคโหลดเสร็จแล้วมาพร้อมต่อเลย โผล่มาสิไฟ คุณกำลังเครื่องร้อนเลยนะเนี่ยนะอ้าวมาบังกูเองมันต้องอย่างนี้สิครับถึงจะเรียกว่าทีมเวิร์กไอ้สัตว์ เออต้องขยับสักนิดนะ โอเคเนื่องจากว่ารถเบาของเขานั้นตายไปหวันแล้วนะผมจะวิ่งไปข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงขอจอดดูแป๊บนึงดูลาดเราสักหน่อยอ้าวโอเคทางสะดวกแล้วผมจะไปข้างหน้าแล้วเนื่องจากว่าไม่มีใคร spot และทีมฝั่งตรงข้ามนี่เหมือนกับหูหนวกตาบอดแล้วผมจะมาจอดอยู่ข้างหน้านี่สักพักนะก็จะรอดักยิง เข้าที่แล้วตรงพุ่มนี้แหละรู้สึกว่า น่าจะได้ damage พอสมควรแล้วนะตอนนี้นี่ยังเงียบๆเลยนะยังดึงเชงกันอยู่เลยว้าวมาแล้ว วี เค ร้อยโอ้โหเต็มเต็มเลยโอ้โหยิงโดนตะเข้หลังคาโอ้โหปลิวเลยบ้าเอ้ยทำไมยิงไม่โดนล่ะเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มีช่องโอ้โหมีช่องโอ้โหแต่รีโมทไม่นำร่องให้กูเลยเฮ้ยกดกดไม่ลงเลยกระสุนกูเหินเลยเฮ้ยโหลดไป มันจะมีมายิงอีกไหมเนี่ย อุ้ยมาแล้ว โอ้มุมไม่ได้ต้องทำการหามุมแป๊บนึงโอ้โหเวลาเคลื่อนรถนี่เป้าบานเลยนะเนี่ยเฉียวปัดเลยแต่ไอสัตว์ยิงไม่เข้าอีกแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยสร้างความเสียหายได้ร้ายแรงแต่ไม่ได้ damage อะไรครับเนี่ยโหลดใหม่ยังได้ไหมโอ้โหตีซอพันแปดอย่างนั้นหรือ ตรงนี้ได้เออโดนครับสามร้อยยี่สิบสามครับเป็นไงล่ะเวลามันจะคมมันก็คมนะเวลามันจะยิงลมมันก็ยิงมั่วไปหมดเลยเออแต่ความรู้สึกในคันนี้นี่โอเคเลยนะว้าว Object สองเจ็ดสี่อ้าวพี่ยิงไปไหนครับเนี่ย สุดยอดเลยกูถอยแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าข้างในเมืองนี่กำลังจะแหกในไม่ช้านี้แล้วเวลารถถังเบาถอยเลยสกอร์เปียนถอยมาถอยมาถอยมาเร็วเพื่อนได้เวลาถอยแล้วอย่าฝืนอยู่เลยตรงนี้มีช่องว่ะ วี เค ร้อยมึงกับกูนี่ดวงชะตาผสมพงกันยังไงก็ไม่รู้นะยิงไปแล้วก็ โอ้โหดอกเดียวไม่ทันเสียวก็ล่วงแล้วพันสามสามสิบเอ็ดเย็ดแค่สุดยอดเลยกูวันนี้มากับดวงโดยแท้ไคสเลอร์ ซี จี เอฟ เฮียแล้วก็ไปเถอะกลับลงรถไปเลยครับกำลังจะบุกกำลังจะมีความสุขกูขอทำลายความฝันความมันของมึงนะไปแล้วตอนนี้ได้เวลาถอยแล้วปรินานกูรู้งานจิ๊บหายเลยแม่งไปก่อนกูอีก <laughs> รอกูด้วย
A few moments later.
เอาล่ะตรงนี้แหละน่าจะทำเลดีนะผมจะทำการจอดซองหมอเพื่อจะล่อเซ็ตหย่อรถที่กำลังวิ่งอยู่ ที่กลางแจ้งนะนะ มาแล้วสองเจ็ดสี่ไม่พูดไม่หยุดพูดเลยตอนนี้แม่งมารัวๆเลยเอาไปแดกเลยสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเออ ไฟติดชี้หายแล้วชี้หายแล้ว โอ้ยไม่มีใครแดกไม่ได้แดกกูหรอกนี่โอ้ สามร้อยเจ็ดสิบแปดโดนใครก็ไม่รู้ยิงมาสี่ร้อยห้าสิบโอ้โหกูเจ็บนะเนี่ยเพเลกรีนไอสัตว์เดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะมึงต้องโดนนี่สามแปดห้าโอ้โหไม่ไม่ไม่พักไม่หยุดไม่หย่อนเลยตอนนี้มารัวๆเลยอะไรกันล่ะเนี่ยเพอร์ชิงมึง อ้าวอยู่อะไรวะอยู่หลังบ้านเหรอ มาว่ะมามอบโอ้โหเสียดายเฮ้ย โหลดลูกทองหน้าบัตรโดนเลยความอดทนมันหมดลงครับตอนนี้สามร้อยเก้าสิบสองครับร้องไห้ไปสิมึง แอบหลังบ้านไปเลียแผลเลย เอ้ยแต่ตอนนี้ยังดีนะก็คือ ด้านซ้ายมือ ไอ สาม เราไปแล้วอ่ะดันไปแล้ว แล้วตอนนี้แบทแชทสิบสองตันรถถังเบาเราค่อนข้างรู้งานนะครับผมโอ้โหนานๆทีจะมีรถถังเล่นดีสักครั้งหนึ่งนะโอ้ปกตินี่จะไปตั้งแต่ต้นเกมเลยอุ้ยตอนนี้ยิงไปสี่พันแล้วเหรออุ้ย <laughs> ไม่ได้ดู damage เลยยิงอย่างเดียว โอเค เอาเรื่องอ่ะเอาเรื่องอ่ะโอ้โหยิงไอ้เมื่อกี้ วี เค ร้อยลางแหกเลยได้มาพันสามโอ้โหกรุบกรุบเลยหวานกรุบกรอบเลย เฮ้ยมันจะมาเหรอ เอ้า ไอ เอส สามกูไปซะแล้ว <laughs> โอ้ตอนนี้แปดต่อเก้าฮะ เพอร์ชิงเพอร์ชิงจะขยับเพอร์ชิงขยับเฮ้ยเพอร์ชิงวิ่งว่ะต้องรอยิงดักแล้วโอ้โหแหม ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ตรงนี้แหละไอ้แฟนโอ้ยน่าจะไปโดนเสาบ้านนะเมื่อกี้นี้ <laughs> ไปซะแล้ว อีกนัดหนึ่งเออสามร้อยหกสิบสี่แหมวิ่งปรีหนีกลับบ้านเนี่ยเอาไปรับประทานก่อนเลยสักนัดเพื่อเป็นการส่งท้ายนะแหมมึงทิ้งเพื่อนทีหกสิบเก้าได้ลงคอนะเดี๋ยวกูจะล่อเซ็ตหยอมึงเอง เงี้ยเงี้ยเงี้ยเป็นอะไรกูเนี่ย โอ้โห เอาละผมจะขยับย้ายนะจะย้ายจุดมาเพื่อจะยิงเพลกรินให้ได้เลยมึงเอ้ย มึงทำกูสี่ร้อยกว่าเมื่อกี้กูเจ็บจี๊ดเลย เมื่อกี้ยิงมันได้ไปนัดหนึ่งนะแต่ยังไม่สะสมใจเลย ขอดูอ่าตรงนี้ได้อีกนิดนึงอีกนิดนึงเออตรงนี้แหละ <laughs> ลูกทองกูโอ้โหหายไปกับสายลมอีกแล้วตังนะเนี่ยตังทั้งนั้นเลยโอ้โห อยากจะเจาะเกราะของคุณผมก็ต้องมีการลงทุนกันบ้างแล้วนะโอ้โหเกราะ มึงแดงเถือกเลยตรงนี้ได้ว่ะเขียวๆเนี่ยโอ้แต่ต้องไปอีกสักนิดนึง มึงจะถอยกลับทำไมเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์หามุมหาเหลี่ยม ผมจะไปข้างหน้าอีกก็กลัวจีซอมันจะหลอยเอาดิ ไม่ดีวะ เฮ้ยรถถังเบาเรารูดแล้วว่ะ รถถังเบาเราโอเคโอ้โหรู้งานจัดทีหกสิบเก้าไอ้จัดมึงยังไม่ไปไหนมึงจะรอกูใช่ไหม <laughs> ฮ่าผมลิเขียดแน่ๆตรงนี้แหละมีช่องว่าง <laughs> สามร้อยสิบเจ็ดเป็นไงล่ะต่ำกว่ามาตรฐานไปหน่อยนึงแต่ก็อร่อยได้อยู่สำหรับค่า damage เดินหน้าไปเลย ตอนได้คันนี้มาใหม่ๆนี่ผมคิดว่าจะเป็นเหมือน ซี เอส หกสิบสาม เอาไปแดกอีกสองสามศูนย์นี่คือนึกว่าจะเป็นเหมือน ซี เอส ห้าสิบสาม ที่ tier แปด อี พี สี่ อ่ะคุณผู้ชมโอ้โหรถคันนั้นกูทรมานมากเลยนึกว่าจะเป็นเหมือนคันนั้นแล้วแต่คันนี้มันผิดคาดเลยนะคุณผู้ชมนะเออดีนะของก็ดีจริงๆผมไปแล้วในเมื่อแบทเช็ดเข้าไปทางนี้ให้ผมก็จะไปช่วยเขา กูไม่กลัวมึงแล้วเออบวกไปเลย จีซอพันแปดมึงจอดซ่าอย่างนั้นหรือยังต้องเจอพระเอกคนนี้โถ <laughs> กำลังจะพูดไอ้มันเท่ๆอีกแล้วนะแต่เพื่อนโดนเพื่อนปาดหน้าไปซะงั้นโถเอ้ย เฮ้ยสภาพตอนนี้นี่โอ้สิบเอ็ดต่อสิบแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าก็ก็ไม่มีไม่ได้มีไม่มีค่าอะไรอะเพราะว่า เอส ที เอ กู เอ เอฟ เค ไปแล้วชัดไม่เป็นไรครับวิ่งเลาะไปตามขอบโอ้โหเพื่อนวิ่งสปอตให้อย่างนี้จะต้องช่วยและลูกแห่งความหวังโอ้ยเฮ้ย ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกทีล่ะเนี่ย โอ้ยต้องเข้าไปใกล้ๆอีกสักนิดนึงโอเคไม่เป็นไรเพื่อนเก็บไปให้แล้วผมจะทำการล้วงคอกูจะล้วงไล่ไอซูหนึ่งห้าสองเคมจอดรอกูได้เลย damage ได้ข่าวว่ามือแรงงั้นเหรอแต่กูก็ไม่กลัวหรอกนะมา กูสั่นสู้ นั่นไงโอ้หันปืนมาทางนี้ด้วยเอาไปกินเลยสามหกสี่ ไงดีวะมันยิงยังจะยิงไม่ยิงจะยิงไม่ยิงงั้นกูแลกแล้วนะ เอ้า โอ้โหหกแปดเก้าถือว่าไม่เท่าไหร่ว่ะนัดสุดท้ายขอเน้นๆเลยจะได้มึงส่งมึงกลับสู่โรงรถอย่างสู่สุคติไปตายจ้า สองเก้าหนึ่งโอ้โหน้อยไปอ๋อมันเลือดมันเหลือแค่นั้นจะทำไงได้โอ้โหเรียบร้อยครับ พลิกมาชนะสิบห้าต่อสิบเอ็ดเย็ดแค่ ว้าว ยิงไปเยอะไหนดูสิ ไอ้เหี้ยกูเอ็มแตกกูเอ็มแตกไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูเอ็มแตกไอ้สัตว์กูเอ็มแตก เหี้ย เหี้ยเอ็มแตกเหี้ยกูเอ็มแตกครั้งแรกเลยสัตว์ครั้งแรกเลยเหี้ย เป็นไงล่ะคุณอาจจะหัวเราะในวันที่ผมเอาฮาอาจจะเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริงก็ได้นะคุณผู้ชมนะโอ้โหได้เอแทงเกอร์มาแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการระเบิดยิงหวังผลต้นปืนนักเลงแล้วก็ลำกล้องใหญ่กันเลยทีเดียวยิงไปถึง หกพันสามร้อยสามสิบสาม ก็ kill ไปหมดสี่ kill ได้ค่าประสบการณ์ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ว้าวสุดยอดไปเลยล้วนเพีย โอ้โห เรามาดูในเรื่องของรายละเอียดการรบกันบ้างนะครับผมยิงไปทั้งหมดยี่สิบสี่นัดเข้าเป้ายี่สิบเจาะเกราะสิบหกนะจ๊ะได้เงินมาทั้งหมด หกพันเก้า หกพัน พ่อมึงสิ หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับผมโอ้ไม่ใช่ดิรวมทั้งหมดแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าสิบสอง หักลบกลบหนี้ขนาดว่าเอาลูกทองไปขยี้ตังเล่นนะห้าเม็ดด้วยกันได้เงินมาเบ็ดเสร็จ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบหก เข้าคลังสำรอง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้า เลยทีเดียวโอ้โหเป็นไงล่ะสุดยอดเลยปะล่ะ วันนี้ไม่นึกเลยว่ากูจะมือขึ้นขนาดนี้นะโอ้โหมือทอง สุดยอดไปเลย และเกมนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามาอยู่กันใน map ชายฝั่งเงียบสงบนั้นซึ่งเป็นห้อง tier แปดแล้วก็ tier เจ็ดนะโอ้โหหวานเจี๊ยบแน่อย่างแน่นอนเลยแต่ว่ามีรถจอดสองคันนะจัดแปลกเอ้ยรถถังน่ารังเกียจเฮ้ยผมจะมาทางนี้ฮะ แล้วก็จะมาดักตบตรงนี้สักนิดนึงนะ รับรองว่า tier เจ็ดกูจะเคี้ยวเล่นเลย <laughs> รังแก tier ต่ำคืองานประจำของผม <laughs> รอก่อนเดี๋ยวมันก็มา แต่ว่า เอ เอ็ม เอ็กซ์ กูทำอะไรวันนี้ไปวิ่งอะไรในเมืองตรงนั้นมาเปิดให้กูหน่อยเซ่ มาแล้วอุ้ยไม่แม่มันอยู่หลังใบสตีมีสเต็กมาได้วิ่งรอดไปนะมึงรอดไปนะมึง ดีนะกูเน้นเมื่อกี้ จะยิงเล่นกูง่าย อะไรครับเนี่ย คนกำลังโลกส่วนตัวสูงอยู่มาขอความช่วยเหลืออีกแล้วรถมึงก็หนา บี แซด หนึ่งเจ็ดหกสี่ได้ มาขอความช่วยเหลือเฮ้ย ต่อมความดีกูย้อนแกเฮ้ย พี ห้าสี่มอดหนึ่งมึงอ้าวเงียบกิ๊บ เฮ้ยไฟไม่ติดว่ะเอา โอ้ดีดีดีเอออีกรอบแล้วกันนะแก้มือนะเมื่อกี้นี้ ทำตัวเด่นแล้วมึงฮะเอ้ยสามร้อยสองประเทศทำไม damage น้อยยังว่ามันสามร้อยเฉลี่ยสามร้อยหกสิบนี่วะเฮ้ย อุ้ยไฟไม่ติดชิริกล้าดียังไงมาถึงมาแปะหน้าตรงนี้เนี่ยฮะนี่มัน tier แปดไอ้น้องนี่สามสี่สองไฮดรอลิกกูทำงานยังไงล่ะเป็นยังไง เอาความกล้าเอาความมั่นมาจากไหน เดี๋ยวพี่จะตบสั่งสอนนะน้องนะหลบไปชิริของเราเนี่ย เกะกะจริงๆอย่าขวางทางดาวรุ่งเขาสิเขากำลังจะพุ่งอยู่นะเนี่ยนะ โอเคผมจะทำการอ้อมก่อนนะเพื่อจะทำการเซ็ตยอกูล่อมึงแน่ ให้ไฮดรอลิกเปิดทำงานแล้วก็ขึ้นไปเลยอุ้ยล้อเลียน รถถังอันนี้นี่เพื่อนไม่ชอบนะเพราะว่าล้อเลียน มุกเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาอีกสักนัดไปละอีกสักนัดไปละ เอ้ยโอ้ยกระโดดขึ้นไปถึงสี่ร้อยเก้าเลย damage เม็ดโลกดอกนี้นี่ สุดยอดเลยนะ ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดเออโอ้ยมันสวนมาร้อยสิบแปดเองมันจะขนาดไหนกันเที่ยววะโหลดเสร็จเดี๋ยวมึงรอกูแป๊บหนึ่งนะ เอาอย่าถอยสิ เขาถอยวะ ถอยไปไหนถอยไปไหน เอาไปแดกเลยสามหกสามหกใส่เลยสามสองหกจะพูดว่าสามหกสอง เออเป็นไงล่ะจุดจบสาย เฮ้ย เทียเจ็ดฟัดกับเทียแปดเฮ้ย บีเซนไปช่วยเพื่อนสิไว้บีเซน โอ้โหไป <laughs> กดเทอร์โบไปแล้ว มาแล้วเพื่อนกูมาแล้วกูมาทำตามตามคำร้องขอมึงอ้าวไปซะแล้วอะไรวะเฮ้ย กูจะต้องทำการเก๊กแขนให้มึงเลยลูเวอร์โลวีลีชื่อเฮียมึงวะอ่านยากชิบหาย ภาษาเยอรมันเหรอมึงฮะ จะต้องทำการตบสั่งสอนมึงหน่อยแล้วไฮดรอลิกทำงานสิฟ้าไฮดรอลิกเอ้าจิกสิวนี่นะหยิกเลยหยิกหัวเลยหยิกหัวสามร้อยเท่าไหร่ว่าลืมดูเมื่อกี้ฮะ สามร้อยเจ็ดสิบแปดเอออีกสักนัดปะล่ะร้อยสามร้อยเก้าสาม ส่งกลับลงรถไปเลย เออได้เวลากลับบ้านแล้วแหกแล้วโหฐานกูแหกอีกแล้วโอ้ใบสเต้กูรถถังหนักบุกมาซะด้วยไอเราก็รถบางทีนี้ก็วาวุ่นเลยกูถอยด่วนเลยอุ้ยล้อเลียนยังอยู่อ่ะไอรถถังบูลลี่เหี้ยล้อเลียนมา ไฮโดรลิกโอ้โห ไม่ หลบไปแล้วไอ้ มันต้องถอยมาแน่มั่นใจ เออ ไงล่ะฮะไงล่ะ เลือดเหลือแค่นั้นจะทำอะไรได้เราจะต้องกลับไปช่วยเพื่อนก่อนจียี่สิบห้าทับสองกูกำลังจะซวยแล้ว รีบไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทางตรงไม่ต้องอ้อมแล้วทางนี้ทางตรงไม่ต้องอ้อมไปแล้วตรงมนตรงไม้อ่าหลบหลบตอนแรกว่าจะชน หลบดีกว่า เดี๋ยวสักนิด กูมาช่วยพวกมึงแล้วยา ยา เหี้ยอะไรพวกเนี้ย ไป ไป กำลังไปช่วยมึงแล้วอูเดน ไม่ อย่าทำเพื่อนผมอ้าวยิงไปเลยสามสี่หกเลือดเหลือแค่แปดห้าจะไปทำอะไรได้ เอออีกนัดหนึ่งเออเพื่อนกูรอดเปล่าวะ <laughs> ไม่รอดไอ้แก่เลยเชตเตอร์มึงเจอกูแน่ บี แซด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  มาช่วยมาช่วยกูหน่อยเร็วมาแล้วเพื่อนกูมาช่วยมึงแล้วมึงก็ต้องมาช่วยกูด้วยนะต่างคนต่างช่วยกันเซ่เราถึงเราถึงจะรอดได้แล้วตอนนี้ห้าต่อสิบได้สัตว์กูสิ้นหวังชิบหายเลย <laughs> มา เออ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 ไอ้เซตเตอร์มึงไปไหนไอ้รถเบามึงไปไหนมึงกลับมานี่ ไปซะแล้ว เฮ้ยมาจากไหนแบ็คปิ้นไอ้เหี้ยเอาไปแดกเลย กูละงงเลย อยู่ดีๆก็มาแบบไม่ไม่บอกไม่กล่าวไม่ต้องไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำเอาไปซะแล้วบีเซตกูทำไมมึงไปไวจังวะเลือดมึงเยอะอยู่เมื่อกี้นี่ชิบหายแล้วกูถอยก่อนเลยโอ้โหแล้วข้างหลังมีแต่จอนสองคัน ไทเกอร์หนึ่งไทเกอร์วันมาดิมึงมาดิ มาดิมาดิมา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  เอา เอาไปอยู่หลังหิน โธ่นึกว่าวิ่งวิ่งมาทางนี้ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยววิ่งเฮ้ยไปซะแล้วโอ้โหมึงไปล้วงรถจอดกูเหรอ เอาไปกินซะเลยนี่ ที่ จี ดับเบิลยู Panther ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยชิบหายแล้วทำไงดีวะเฮีย เช็คไปเช็คไทเกอร์วันสิ อ้าวเรียบร้อยเลยจอนกูไปแล้วโลกทั้งใบอยู่บนหัวไหล่กูแล้วทีนี้เฮียกูแบกกูจะต้องแบกแล้วเนี่ยกูแบกได้ไหมยิงไม่โดนเชี่ยสัตว์ ยิงไม่โดนเชี่ยเหี้ยว ดีนะบล็อกซูร้อยวายได้เออ ไงดีวะ ว่าเซตเตอร์มันต้องล้วงแน่นอนเลยเซตเตอร์มันต้องล้วงกูแน่โอ้ รถไอ้ ไอ้รถหนังหมา เกลียดเจาะเออเป็นไงอะไทเกอร์มึงมาได้เออเออโอ้ได้เว้ยแค่นี้เองเหรอจะไปแค่นี้เองเหรอมึงเข้ามาเลยโอ้เซ็ตโอ้รอเลี้ยน เอ้ย มั่วไปหมดแล้วโอ้โหทางนู้นก็มาทางนี้ก็มีเอาไงดีวะกูทีนี้อืม อุ้ยจอดก็ลงอือหือ โอ้ สู่ร้อยสามสิบชิบหายแล้วกูเป็นเดอะแบกนะแต่กูแบกไม่ไหวอ้า โอ้ยยิงไม่โดนอีกแหนล็อกเป้าแล้วเมื่อกี้ดิเว้ย โอ้ ยแพ้อีกแล้วไอ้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  อู้เอเอ็มแตกอีกแล้วจัด โอ้ย โอ้ย ลำกล้องใหญ่เออลำกล้องใหญ่ High Caliber แล้วก็อะไรอีกเนี่ย ยิงหวังผลไฟ for effect จากนั้นก็จอมด้วนแล้วก็อะไรวะแม่นปืนกัน master อ่านักสู้แล้วก็แล้วก็ที่สำคัญ เอ็มแตก ฟิน เหี้ยปัญญาอ่อน วันนี้ในส่วนของคะแนนครับยิงไปทั้งหมด สี่พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับได้มา ห้า kill กับค่าประสบการณ์ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า กันเลยทีเดียวนะจ๊ะแล้วก็รายละเอียดครับจัดมาครับ มาดูหน่อยสิอ่ายิงไปทั้งหมดสิบแปดนัดครับก็เอาสิบห้าเจาะเกราะสิบห้าเอ้ยได้เงินมาใช้ห้าร้อยสี่สิบหกครับ <laughs> ไม่มีบัญชีพรีเมียมซะแล้ว เฮ้ย รวม อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า กันเลยทีเดียว โอ้โห รถคันนี้นี่มันสวดเยือดเลยนะถ้าลอยเป้าเล็งหุบสุดนี่กูบอกเลยว่าไม่มีมุดอย่างแน่นอนเลยมีแต่หายเงียบ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอำเล่น ก็เป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยนะครับนะสำหรับเจ้า UDES สิบสี่ ห้า คันนี้เนี่ยนะจ๊ะเอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างฮะกับเจ้ารถถังคันนี้สองเกมที่เพิ่งดูกันไปเมื่อตะกี้นี้ส่วนตัวของผมชอบรถคันนี้มากเลยนะอาจจะต้องเล็งใช้เวลาเล็งสักนิดนึงเพื่อให้เป้าหุบนะครับแต่เมื่อเป้าหุบสุดแล้วรับรองเลยว่าไม่มีมุดไม่มีหายอย่างแน่นอนเลยยิงโดนแน่ๆสำหรับคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นกับรถถังคันนี้อย่างไรบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับนะเอาล่ะเวลาได้หมดหมดเวลาลงแล้วครับได้เวลาต้องล่ำลากันแล้วขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาดูคลิปนี้กันนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อนของคุณด้วยนะครับเพื่อจะไปส่วนร่วมไปกับการเติบโตของช่องช่องนี้กับช่อง Chili Kaz นะครับผมนะเอาล่ะ อี พี ถัดไปครับไม่ปล่อยให้รอนานอย่างแน่นอนครับ tier เก้า UDES สิบหกคันนี้มายนโฉมมาที่เรียบร้อยแล้วรอติดตามกันได้เลยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปแล้วนะจ๊ะ มือขึ้นจริงๆ tier เก้ากูชิบหายแล้วทีนี้จะเล่นออกไหมวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปจริงแล้ว ก็ไหนๆก็เป็นวันหยุดเนาะไม่รู้จะดูคลิปอะไรก็แนะนำเลยฮะนี่เลยช่วงป้ายยาครับมีคลิปเยอะแยะมากมายภายในช่อง Chili Kaz ครับถึงแม้จะเป็นช่องน้องใหม่นะแต่พยายามจะอัพคลิปทุกๆสัปดาห์ให้ได้ดูกันเลยนะครับนะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยใครที่กดติดตามแล้วก็ตอนนี้ช่องก็สองร้อย sub แล้วไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับ